สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวลำโพงตัวนี้นะฮะลำโพงมีชื่อรุ่นว่า P30 นะฮะเป็นลำโพงบลูทูธนะครับไปที่อันดับแรกกันเลยนะฮะนี่ด้านหลังนะฮะนี่นะครับนี่ฮะปุ่มเลื่อนเปิดปิดนะครับแล้วก็นี่ฮะช่องเสียบสายชาร์จนะครับแล้วก็นี่ช่องเสียบ TF card นะฮะแล้วก็ช่องเสียบ USB ครับผมแล้วก็นี่นะครับด้านบนนะฮะ ครับผมนี่ฮะไปที่ปุ่มแรกเลยนะปุ่มโหมดนะครับก็จะมีโหมดบลูทูธนะฮะแล้วก็โหมด FM นะครับผมแล้วก็นี่ฮะปุ่มลบนะฮะก็คือเบาเสียงนะครับถ้าเรากดค้างเนี่ยให้เราเบาเสียงนะครับแต่ถ้าเรากด1ทีเนี่ยก็คือเพลงก่อนหน้านั้นนะครับและนี่ปุ่มบวกครับเพิ่มเสียงครับให้เรากดค้างนะฮะให้เพิ่มเสียงแต่ถ้ากด1ทีเนี่ยก็คือเพลงถัดไปนะครับแล้วก็นี่ฮะปุ่มเล่นแล้วก็หยุดเล่นนะครับผม แล้วก็นี้นะฮะลำโพงตัวนี้นะครับ มี FM ด้วยนะฮะก็คือนี่ฮะ FM มีเสา FM ด้วยนะครับรับสัญญาณเสถียรโดยวิธีการก็คือให้เราปุ่มโหมด ไปที่นะฮะเปลี่ยนโหมดที่เปลี่ยนเป็นโหมด FM นะฮะแล้วให้กดนี่นะฮะมันจะค้นหาขึ้นณสถานที่นั้นๆนะครับผมแล้วก็นี่ฮะลำโพงเนี่ยตรงนี้เนี่ยเห็นไหมครับ คุณผู้ชมเห็นไหมฮะตรงนี้ฮะมันจะเป็น ลำโพงนะฮะดอกใหญ่ๆนะฮะซึ่งเสียงมันแน่นมากนะครับผมแล้วก็ดีด้านข้างนะฮะมันจะมีนะฮะ sub bass นะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูด้วยว่า sub bass มันทำงานได้ดีขนาดไหนนะครับผมแล้วก็นี่นะฮะลำโพงรุ่นนี้นะครับซึ่งมันเป็นลำโพงสายสะพายนะฮะลำโพงทุกตัวจะมีสายสะพายแถมมาด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปจะรีวิวให้ฟังเสียงดูนะครับ โอเค
Party starter, party starter, party starter, party starter, I'm the party starter. Everybody, let's go.